ดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาทดสอบเตาแก๊ส นะครับ ไม้ไผ่นะครับ กับแก๊สกะลานะครับ พี่น้อง ซึ่งซื้อหัวเตามาใหม่ครับเมื่อกี้นะครับ จากร้านขายของเก่า ในราคาไม่แพงมากนะครับ100 บาทนะครับพี่น้อง เตาแก๊สตัวนี้นะครับ ของเก่านะครับ นี่ครับมีการทำงานของมันครับ นี่คือวอลโล่ดูด แก๊สจากถังนะครับ นี่คือถังครับ ถังตัวใหญ่ของเรานะครับพี่น้อง ที่ทุกท่านถามว่ามันร้อนไหมไม่ร้อนนะครับตรงนี้ครับไม่ร้อนอุ่นๆเฉยๆนะครับ นี่คือท่อ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำรถยนต์นะครับท่อหม้อน้ำรถยนต์นะแล้วก็ต่อมันด้วยนี้นะครับ พี่น้อง แค่อุ่นๆนะครับ พี่น้อง ใช้หุงต้มได้สบายแล้วครับพี่น้องครับ เห็นกันจัดๆนะครับ ท่านผู้ใดสนใจก็สามารถมาศึกษาดูงานได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14ครับ ครับ แล้วก็ถ่านที่เรา มีเยอะแยะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ มากมายเลยครับถ่านกะลาของเราครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ถ่านไผ่ครับพี่น้อง ไม้ตะกุงตะเกียบนะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่นะครับนี่ไม้ตะเกียบ ก็สามารถผลิตเป็นแก๊สได้นะครับไม้ตะเกียบ นี่ไม้ไผ่แล้วครับ ไม้ไผ่ครับ สามารถเป็นแก๊สอย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับ พี่น้องวิธีทำก็ทำไม่ยากครับทุบให้มันละเอียดนิดนึงครับแล้วก็ใส่ถังตัวนั้นนะครับ ตรงฝาปิดนะครับแล้วก็ใส่ให้มัน ยิ่งใส่มากยิ่งอยู่ได้นานครับแล้วก็จุดไฟตรงรูนะครับพี่น้อง รูนี้นะครับรูแก๊ส นี่ครับ เราก็สามารถได้แก๊สใช้งานได้แล้วครับ ประหยัดนะครับ นี่ก็เตา ตัวเร่ง แก๊สนะครับ เร่งมอเตอร์ทำให้แก๊สออกมาครับปรับสามารถปรับได้แล้วครับพี่น้อง ปรับดูครับ นี่ครับปรับแก๊สเร่งแก๊สครับ นะฮะ ครับ แต่ตอนนี้เราจะมาทดสอบกับ เครื่องตัวนี้ครับ จะติดไม่ติดอยู่การที่ตั้งคาบูปรับคาบูกับอากาศครับ ครับสวัสดีครับ